คนมาคุย เอาเป็นว่ามีคนแวบเข้ามาหนึ่งคนดีกว่าถ้าไม่ได้ดูไม่ได้อะไรเราก็ไม่ใช่จอมอวดนะ <laughs> เหลือเวลาอีก 13 นาทีนะคะ คือมาหรือไม่มาเนี่ยเราทำแบบทอล์กโชว์อ่ะ 13 นาทีถ้าเกิด เสร็จแล้วก็ตัดจบไปเลยปิดจบไปเลยอ่ะอีก 13 นาทีนั่งอยู่อย่างเงี้ยนั่งคุยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มุมนี้ดีหน่อยนะคะ ไม่ค่อยได้เห็นแบบขาเขออะไรเงี้ย แต่มุมนั้นจะเห็นขาเห็นอะไรบางทีเราจะเดิน เมื่อวานมาในธีมลำยอง เมื่อวานกระโปรงบาน แต่วันนี้กระโปรงก็ นั่งขัดสมาธิได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวลองนะคะ ก็กระโปรงบานเหมือนกันนะคะ มันมีสองชั้นไงคะ บานชั้นแคบชั้น ถ้านุ่งตัวนอกนะสีชมพูอย่างเดียวนะนั่งไม่ได้เลยนะคะเพราะมันแคบ นี่มันมีกระโปรงบานอยู่ข้างในอีกตัวหนึ่ง <laughs> นั่งได้สบายสบาย มีฮุกด้วย <laughs> เดี๋ยวเวลาอีก 12 นาทีนะคะ คือจับเวลาเลยเพราะว่า <laughs> สุขใดเธอเสมอวันนี้ลูกสาวไม่มาคุยเลยตั้งแต่จะหนาวแกนอนอยู่ข้างใน เข้าฉันก็แกมานะเราก็ดุแกพอแกไม่มาเราก็คิดถึงอยากให้แกมาคุยอ่ะ เพราะแกชอบนั่งตรงนี้ เรียกรออยู่ทุกวันไปขอกดไฮไลท์หน่อยนะคะ แทนที่ว่าคู่ คลา ที่ฟ้า ไปจากปี รักเธอเท่าชีวิต ดังฟ้ารักท้องนาทีทาน ถ้า ชีวิตของฉันวันนี้ไม่ค่อยชินจังเท่าไหร่นะคะวันนี้รู้และรู้ปริมาณและแต่นิดเดียวอ่ะ แต่ชอบมากเลยนะคะครีมมันนิ่มดีอ่ะมันไม่แบบ ไม่ติดมือด้วยนะคะครีมมันนิ่มอ่ะคือแตะแล้วมันติดเลยไม่เหมือนแบบ เคยใช้บางยี่ห้อนะขูดเท่าไหร่มันก็ขูดจนเจ็บอ่ะไม่ติดนะอันนี้ติดเลยอ่ะ ถ้าได้สีน้ำตาลคงจะถูกใจ <laughs> คุยทุกวันเลยนะเรื่องนี้ <laughs> ก็คุยกันไปเนาะ ก็ไม่ใช่คุยอะไร หากชีวิตของฉัน ถ้าแม้นเกิดไม่ใส่ฮุกมานะคะ <laughs> หนาว <laughs> เป็นหนูน้อยหมวกแดงเลยค่ะหนูน้อยหมวกแดงแม่มดใจร้ายไม่ได้รับเชิญเกรี้ยวโกรธเกรี้ยวกราดเหลือเกินวิ่งแย่งเข้าไปเสร็จ ชัยน้อย เดี๋ยวพี่พจมานก็จะตีเอาดอก พี่พจมานก็ดุนะพี่พจมานไม่ใช่อารมณ์ดีตลอดนะ <laughs> ขออีกอันหนึ่งนะคะ ขออีกอันนะคะ สัก5อันน่ะถ้าเกิดคนมาดูมากดไลค์สัก5อันน่ะอันละ5ครั้งอ่ะมันก็ได้4ชั่วโมงอ่ะ มันได้เพราะไฮไลท์นะคะ เพราะไฮไลท์สั้นๆคนจะดูไงยาวๆคนไม่ค่อยชอบดูหรอก <laughs> เดี๋ยวตา ไม่ได้นอนเลยนะคะตาดำปิ๊ดเลย ขอบตาดำเลยนะคะไม่ได้นอนเลย ชายน้อยอาละวาดทั้งคืนเลยอ่ะมาเป็นเดือนแล้วนะคะ พอดึกแกก็ร้องอย่างเงี้ยค่ะได้ยินนะคะได้ยินนะคะน่ะแกเห่าอย่างเงี้ยเกรงใจคนอื่นก็น่าดูนะ ทีต้องมานั่ง กอดแกอะไรเงี้ยแกจะเงียบ <laughs> ขาดความอบอุ่น <laughs> เขาขาดความอบอุ่น <laughs> รักเราเคยสุขสม เราเคยชื่นชมความรักของเรา ไม่เคยคิดเลยว่าเรา จะต้องซบเซา อับเฉาโรยรา เธอเคยอยู่กับฉัน เคยบอกกับฉัน รักเหมือนชีวา แต่แล้วเธอลืมวาจา ที่เคยสาบานภาพไม่ค่อยชัดเลยนะคะมันมัว เธอลืมคำ